เรียกว่าทำเอาฮือฮากันไปทั้งโซเชียลและแฟนคลับกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่างานนี้วงการบันเทิงสะเทือนเลื่อนลั่นสุดๆ เมื่อล่าสุดมีข่าวดีมาแจ้งกันค่ะ ว่าพระเอกหน้าหล่อมาดนิ่ง อย่างหนุ่มสนยุกต์ทรงไพศาลกำลังเตรียมที่จะลงจอช่อง เจ็ด เอช ดี เป็นครั้งแรกในชีวิต กับ Shine The Series ซีรีส์เรื่องใหม่แกะกล่องที่หลายๆคนรอคอยค่ะ รอติดตามกันได้เลยนะคะทาง วี ที วี และทางช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มตอนแรกในวันที่ สอง สิงหาคมนี้ โดยสนยุกต์ก็ได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมระบุข้อความค่ะว่า ปิดเป็นความลับมาตั้งนาน ได้โอกาสเปิดตัวแล้วนะครับ ซีรีส์เกย์เรื่องแรกของผม เปิดด้วยโปรดักชั่นใหญ่มากด้วยละสิอีอีฝาก Shine The Series ด้วยนะครับ งานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยล่ะค่ะ